สวัสดีครับ เอฟ ซี ของแอดหนุ่นเซียนมะขามพาโชค มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เป็น สูตร หลักหน่วยใหม่กับหลักหน่วยเก่านะครับ จับชนกันนะครับ แล้วก็จะเอามาประกบ ประกบหน่วยเก่ากับหน่วยใหม่ ประกบชนกันเห็นเห็นนะครับ เดินดีเข้าทุกงวดนะครับ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน ตอนนี้มาดู หลักหน่วยเก่ากับหลักหน่วยใหม่นะครับ แอดจะรีวิวให้ชมสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามายังไม่เห็นวิธีการ ส่วน เอฟ ซี เก่าก็คงน่าจะรู้ บ้างพอสมควรแล้วนะครับ ที่เอามาจับชนเนี่ย จะได้รู้ว่า บน หลักหน่วยโดยเฉพาะหลักหน่วยนะครับ ว่าเขาจะมาตัวไหนบ้างนะครับเอาเป็นแนวทาง ให้ เอฟ ซี ได้ ตัดสินใจกันนะครับหลังจากทำคลิป หลักหน่วยล่าง โอ้ยไม่ใช่ขอไป ทำคลิปล่างมาทั้งหมด เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับเหลือแต่สรุป นะครับที่ยังไม่ได้สรุปแน่นอนแต่ก็แค่คล้ายๆสรุปแล้วแหละนะครับ เอฟ ซี แต่เดี๋ยวสรุปอีกทีจริงๆจังๆ ใกล้ วันสลากออกนะครับสำหรับสูตรล่าง ครบถ้วนเรียบร้อย อันนี้ก็มาเริ่มสูตรบนนะครับ เป็นหน่วยเก่าหน่วยใหม่สองสูตรชนกัน แล้วก็ประกบมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน นะครับ ก็ตามนี้ เอาไปไหนละแป๊บเดียว นะครับเดี๋ยวรอแป๊บนะ เอฟ ซี รอแป๊บรอแป๊บ นะครับ โอเคเจอละข้อมูล <laughs> นะครับก่อนอื่น นะครับก่อนที่จะทำคลิปทุกครั้ง แบบนี้นะครับ จะต้องเป็นแบบนี้ทุกครั้ง ก็ฝากคำย้ำเตือนนะครับ เอฟ ซี อ่าก่อนที่จะเข้ามาชมเป็นทางการก็คำเตือนเลยเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง เท่านั้นเราไม่ได้หลอกลวง หรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านทุกคนครับผม นี่ครับ จาก แอดงุนนะครับเซียนมะขามพาโชค ก็ตามนี้ เอฟ ซี เสร็จสิ้นเรียบร้อย ฝาก เอฟ ซี นิดนึงนะครับทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามาชมแอดงุนเซียนมะขามพาโชค ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ ชมคลิปที่แอดได้ลงไปอย่างต่อเนื่องและทันเหตุการณ์ นะครับ ซึ่งแอดก็พยายามโพสต์ทุกวันนะครับ วันละสองโพสต์ ต่อไปก็อาจจะเหลือวันละโพสต์นะครับ เพราะเป็นสูตรเฉพาะสูตรบน แล้วก็ใบเรียงเบอร์ใบตรวจอะไรก็แอดก็ทำรีวิวไปหมดแล้วนะครับ นะส่วน เอฟ ซี ที่ขอใบเรียงเบอร์อื่นๆมาใบหนังสือ ให้เลข ของงวดต่อไป แอด ขออภัยจริงๆไม่มีเวลาไปซื้อครับ เพราะว่าแอดต้องทำงานประจำทุกวันนะครับก็ขออภัย หวังว่า เอฟ ซี คงให้อภัยนะนะครับ เอาที่เท่าที่แอดพอหาได้ก่อนแล้วกันนะครับตามนี้นะครับ เริ่มเลย เอาเป็นสูตรใหม่หรือสูตรเอาสูตรเก่าก่อน เอฟ ซี นะครับ อันนี้เป็นสูตรเก่า อ่าแต่ว่า เดี๋ยวการตัดสินใจเดี๋ยวแอดจะตัดสินใจจริงว่าจะเอาสิบหน่วยเก่าหรือสิบหน่วยใหม่มาจับชุดให้นะครับ คราวที่แล้วเอาสิบหน่วยใหม่หรือเก่าแอด โอ้พายุเข้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแอดขอเวลาแป๊บเดียว เอฟ ซี เก็บเสื้อผ้าก่อน มาแล้วครับ เอฟ ซี เรียบร้อยขออภัย เอฟ ซี จริง พอดีพายุเข้าครับตากผ้าไว้ซักผ้าตากผ้าไว้ นะครับขออภัย เอฟ ซี จริงๆ ที่ขัดจังหวะ <laughs> นะครับเอาต่อนะครับต่อ เอฟ ซี ต่อ นะครับ ก็เป็นหลักสูตรหน่วยเก่านะครับซึ่ง เอามาประกบชนนะครับกับ หลักสูตรหน่วยใหม่ บนนะครับบน แล้วก็มาเริ่มรีวิวนะครับ สูตรเก่า ก็อย่างที่บอกเดี๋ยว แอดจะตัดสินใจทีว่าจะเอาสูตรเก่าหรือสูตรใหม่ ทั้งชุดมาลงให้ เอฟ ซี จับชุดให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน ตอนนี้มาดูชนกันก่อนนะครับ หน่วยชนหน่วยเก่าใหม่ นี่สูตรเก่านะครับ สูตรที่หนึ่งหลักหน่วยบน ก็ใช้ ต้น แรกคือสามสิบ ธันวาคมหกนะครับตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกหกสองห้าห้าสี่สี่นะครับ แล้วก็สองตัวแปดเก้าสามตัวก็ หกศูนย์ศูนย์หกหนึ่งแปดแปดแปดสองสี่ห้าหก แต่หลักสูตรสูตรที่แอดได้ใช้ ทำสูตรก็คือใช้หลักหน่วย เลขท้าย รางวัลที่หนึ่งนะครับ มาบวกหลักหน่วยเลขท้ายสามตัวครั้งที่สี่นะครับ สองตัวมาบวกกัน เท่ากับสี่บวกหก นะครับ เอฟ ซี สี่บวกหกก็เท่ากับศูนย์ลบหนึ่งนะครับสูตรนี้มาลบ ลบหนึ่งเหลือเก้าลบหนึ่งเหลือแปดลบสองเหลือหกลบสามเหลือสาม นะครับ ผลที่ได้คือศูนย์เก้าแปดหกสามนะครับออก เก้าเจ็ดเก้านะครับหลักหน่วยบน ก็เข้าที่เก้านะครับก็ตามนี้ เอฟ ซี แอดจะทำให้ดูสัก รีวิวสัก สองสามงวดให้ เอฟ ซี ใหม่ได้ชมกัน ส่วน เอฟ ซี เก่าน่าจะเข้าใจแล้วนะครับแอดจะได้ไปเร็วๆให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน นะครับเดี๋ยวจะเนิ่นนานเดี๋ยวจะมีตัวชนให้เห็นอีก ต่อไปนะครับงวดที่สองก็เอา สิบเจ็ดเดือนหนึ่งหกเจ็ดมาตั้งก็ตามนี้แหละนะครับรางวัลที่หนึ่ง นี่ครับ สูตรก็เหมือนเดิมนะครับเอาเลขท้ายหลักหน่วย เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งมาบวก เลขท้ายสามตัวครั้งที่สี่หลักหน่วยนะครับมาบวกกันเก้าบวกห้านี่ครับ เก้าบวกห้าเท่ากับสี่ เอฟ ซี เห็นไหม นะครับเก้าบวกห้าก็ได้สิบสี่ลบหนึ่งสามลบหนึ่งสองลบสองศูนย์ ศูนย์นี่ก็เท่ากับสิบนะครับ ลบด้วยสามเหลือเจ็ดนะครับเลขที่ออกศูนย์หกสาม แล้วก็หลักหน่วยที่สามไปนะครับต่อไปครับ งวดที่สามนะครับ หนึ่งเดือนสองหกเจ็ดนะครับ ก็ตามนี้เลย รางวัลที่หนึ่งหกศูนย์เจ็ดศูนย์หกสามก็สามเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งหลักหน่วย มาบวกกับ หลักหน่วยเลขท้ายสามตัวครั้งที่สี่นะครับสามบวกสี่นี่ครับเท่ากับเจ็ดลบหนึ่งหกลบหนึ่งห้านะครับ ลบสองเหลือสามนี่สามครับแอดขออภัยแอดเขียนผิดและย้ำไป แอดไม่มีลิควิดลบ นะครับแอดไม่ค่อยมีกระตังซื้อนะครับ ขออภัย เอฟ ซี อันนี้เลขสามนะครับ เลขสามลบสามเหลือศูนย์นะครับลบด้วยสามเหลือศูนย์ขออภัยจริงๆครับ เอฟ ซี เลอะเทอะไปหน่อย นะครับเลขที่ได้คือเจ็ดหกห้า สามศูนย์นะครับ ก็ออกสามเก้าห้า เข้าหลักหน่วยที่ห้านี่ครับ นะครับ ก็ตามนี้นะครับงวดที่สี่แอร์ก็จะไปเร็วๆเลยไม่ต้องบรรยายนะครับน่าจะเข้าใจกันแล้วแหละ งวดที่สี่ก็ทำได้ศูนย์เก้าแปดหกสามนะครับ ออก ศูนย์สามแล้วเข้า หลักหน่วยที่สามต่อไปครับ ศุกร์ที่หนึ่งเดือนสามนะครับมาตั้ง นี่ทำได้หกห้าสี่สองเก้านะครับก็ออกหกสองหก ก็เข้าหกหลักหน่วยนะครับ ต่อไปครับ หกสองหกทำได้งวดนี้ทำได้ห้าสี่สามหนึ่งแปดนะครับ ออกสี่แปดหนึ่งเข้าหนึ่งหลักหน่วยนะครับบน ต่อไปครับ ทำได้แปดเจ็ดหกสี่หนึ่งนะครับ ออกห้าเก้าแปดก็เข้าหลักหน่วยบนนะครับที่แปด ต่อไปครับ ทำได้แปดเจ็ดหกสี่หนึ่งนะครับก็ออกหนึ่งหนึ่งหกก็เข้าหลักหน่วยหกแถมหนึ่งนะครับ แถมหนึ่งด้วย เต็มชุดนะครับต่อไปครับ ออกศูนย์เก้าแปดไม่ใช่สิทำได้ศูนย์เก้าแปดหกสามออกหกเก้าศูนย์ก็เข้าที่ ศูนย์หลักหน่วยแถมเก้าหลักสิบแถมหกหลักร้อยอันนี้เต็มชุดเลยนะครับ ต่อไปครับเดินดี เดินดีต่อเนื่อง นะครับทำได้ศูนย์เก้าแปดหกสามนะครับก็ออกห้าเก้าสามเข้าสามที่ หลักหน่วยเข้าเก้าที่หลักสิบนะครับ อันนี้ก็เต็มชุดสองตัว ต่อไปครับ ทำได้เจ็ดหกห้าสามศูนย์นะครับออกห้าศูนย์สี่ วันนี้จะเอาหาหลักหน่วยมาเข้าศูนย์หลักสิบ แอดถือว่าผิดนะครับถือว่าผิด นะครับเข้าหาหลักร้อยเข้าศูนย์หลักสิบแต่สี่ไม่มีผิด หมวดต่อไปครับทำได้ศูนย์เก้าแปดหกสามนะครับออกห้าศูนย์สาม ก็กลับมาเข้าเหมือนเดิมนะครับ เข้าสามหลักหน่วย เข้าศูนย์หลักสิบเต็มชุดสองตัวนะครับ ต่อไปครับ ทำได้ศูนย์เก้าแปดหกสามนะครับออกสามสามหกก็เข้าหกนะครับแถมสามหลักสิบก็เต็มชุดสองตัวไป นะครับ ก็สุดกระดาษนะครับผิดงวดเดียว ต่อมาครับ งวด อันนี้ออก ทำได้สี่สามสองศูนย์เจ็ดนะครับออกศูนย์สี่หนึ่ง ก็มาเข้าสี่หลักสิบนะครับ เข้าสี่หลักสิบไม่เข้าผิดนะครับ หลักหน่วยเป็นหนึ่งสี่หลักสิบ เข้าศูนย์หลักร้อยกับสี่หลักสิบไม่มีหนึ่งผิดไปนะครับ งวดต่อไปครับทำได้หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดสี่ ออกแปดหกเจ็ดก็เข้าหลักหน่วยที่เจ็ดกลับมาเข้าเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปครับ งวดที่ผ่านมาครับทำได้ห้าสี่สามหนึ่งแปดนะครับออก เอ่อหกศูนย์หกอันนี้ไม่ไม่แอบเลย ไหลลงมาลงล่างนะครับหลักหน่วยเข้าหลักหน่วยล่าง ผิดนะครับงวดนี้ครับงวดที่จะออก สิบหกกันยายนนะครับ ทำได้สี่สามสองศูนย์เจ็ดนะครับ นี่ครับ วิธีทำก็อย่างที่บอก หลักหน่วยเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับบวกหลักหน่วยเลขท้ายสามตัวครั้งที่สี่ หกบวกแปดเท่ากับสี่ลบหนึ่ง สามลบหนึ่ง สองลบสองลบศูนย์ ศูนย์ก็คือ ศูนย์ หนึ่งมาใส่ก็เป็นสิบ สามลบสิบเหลือเจ็ด ทำได้สี่ สาม สอง ศูนย์ เจ็ดสูตรเก่าหลักหน่วย ตามนี้ เอฟ ซี นะครับ นี่ เอฟ ซี ต่อไปครับเป็นสูตร ใหม่หลักหน่วย นะครับไปอย่างเร็วๆนะครับเดี๋ยวจะมีตัวชนให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน นี่ครับสูตรสอง นะครับหลักหน่วยบนสูตรใหม่ นะครับมาชมกัน วิธีทำใช้หลักพันครับรางวัลที่หนึ่งบวกหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง นะครับได้เท่ากับเท่าไหร่ก็บวกหนึ่ง ลบสองลบหนึ่งลบหนึ่งนะครับ สูตรนี้มีทั้งบวกและลบนะครับ เอาสามสิบ สิบสอง หก หกมาตั้งเหมือนกันเช่นเดิมนะครับ ก็รางวัลที่หนึ่งออกห้า สอง หก ห้า สี่ สี่นะครับ สูตรคือใช้หลักพันกับหลักร้อยมาบวกกันแค่นี้เองนะครับของรางวัลที่หนึ่งนะครับ ห้าบวกห้านะครับเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง เท่ากับหนึ่งทีนี้มาลบแล้วครับ หนึ่งก็สิบเอ็ดแล้วกันสิบเอ็ด สองลบสิบเอ็ดเหลือเก้านะครับเก้าลบหนึ่งเหลือแปดนะครับลบหนึ่งเหลือเจ็ด ก็ตามนี้ เอฟ ซี ออกเก้า เจ็ด เก้านะครับก็เข้า เก้าหลักหน่วยนะครับแถมเจ็ดหลักสิบนะครับ ต่อไปครับงวดที่สอง นะครับก็เหมือนเดิมเอาหลักพันบวกหลักร้อยห้าบวกเก้าเท่ากับสี่นะครับ บวกหนึ่งได้ห้าลบสองเหลือสามลบหนึ่งเหลือสองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง ออกศูนย์ หก สามนะครับก็เข้าที่สามหลักหน่วย ต่อไปครับ งวดที่สามนะครับ ก็เอาหลักพันบวกหลักร้อยเช่นเดิมนะครับเจ็ดบวกศูนย์นะครับเท่ากับเจ็ด บวกหนึ่งได้แปดลบสองเหลือหกลบหนึ่งเหลือห้าลบหนึ่งเหลือสี่นะครับออกสามเก้าห้า ก็เข้าที่ห้าหลักหน่วยนะครับ ต่อไปครับ ก็หลักพันบวกหลักร้อยนะครับหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ บวกหนึ่งห้าลบสองเหลือสามลบหนึ่งเหลือสองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง ออกหกศูนย์สาม ก็เข้าที่สามหลักหน่วยนะครับ ต่อไปก็เหมือนเดิมนะครับพันบวกร้อยสามบวกหกเท่ากับเก้า บวกหนึ่งศูนย์ลบสองลบแปดลบหนึ่งเหลือเจ็ดลบหนึ่งเหลือหกออกหกสองหกหลักหน่วยเข้าที่หกนะครับ หมวดต่อไปครับหลักพันบวกหลักร้อยเจ็ดบวกหกเท่ากับ สิบสามนะครับสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ลบสองเหลือสองลบหนึ่งเหลือหนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ นะครับ ก็ออกสี่แปดหนึ่งเข้าหนึ่งหลักหน่วยนะครับ ต่อไปครับ หลักพันสามบวกสี่นะครับเท่ากับเจ็ด นะครับบวกหนึ่งแปด ลบสองเหลือหกลบหนึ่งเหลือห้าลบหนึ่งเหลือสี่ออกห้าเก้าแปดก็เข้าแปดหลักหน่วยต่อไปแอดไปเร็วๆนะครับ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากละนะครับ ก็พันบวกร้อยก็เหมือนเดิมทำได้แปดเก้าเจ็ดหกห้านะครับ ออกหกหลักหน่วยนะครับนี่ครับ แล้วก็ต่อไปครับ พันบวกร้อย ทำได้หนึ่งสองศูนย์เก้าแปดก็ออกศูนย์หลักหน่วยนะครับแถมเก้า หลักสิบเต็มชุด ต่อไปครับ พันบวกร้อยครับห้าบวกหกทำได้หนึ่งสองศูนย์เก้าแปด ออกห้าเก้าสาม อันนี้ผิดครับเก้ามาเข้าหลักสิบนะครับสามเป็นหลักหน่วยผิดไปนะครับต่อไปครับพันบวกร้อยทำได้ห้าหก สี่สามสองนะครับหลักหน่วยออกสี่นะครับ สี่ครับแถมห้าหลักร้อยนะครับศูนย์สี่ ต่อไปครับ พันบวกร้อยนะครับทำได้สามสี่สองหนึ่งศูนย์นะครับ สามสี่สองหนึ่งศูนย์ นี่ครับ สามสี่สองหนึ่งศูนย์ออกห้าศูนย์สามก็เข้าที่สามหลักหน่วยแถมศูนย์หลักสิบนะครับเต็มชุดสองตัวต่อไปครับสุดท้ายนะครับ พันบวกร้อยนะครับทำได้เก้าศูนย์แปดเจ็ดหกนะครับออกสามสามหกก็เข้าที่หกหลักหน่วยนะครับ สุดกระดาษผิดงวดเดียวเช่นกัน มาดูหน้านี้ครับ อันนี้ก็ ทำได้ พันบวกร้อยนะครับทำได้ศูนย์หนึ่งเก้าแปดเจ็ดนะครับก็ออกศูนย์สี่หนึ่ง ก็เข้าหนึ่งนะครับหลักหน่วยต่อไปครับทำได้เจ็ดแปดหกห้าสี่ ออกแปดหกเจ็ดอันนี้เข้าเต็มชุดเลยครับ เจ็ดหลักหน่วยแปดหลักร้อยหกหลักสิบนะครับเต็มชุดเลยสามตัว ต่อไปครับ ทำได้พันบวกร้อยสามสี่สองหนึ่งศูนย์ ออกศูนย์หกอันนี้ผิดนะครับศูนย์มาเข้าหลักสิบ นะครับไม่มีหกหลักหน่วยถือว่าผิด ต่อไปงวดที่จะออกสิบหก กันยายนนะครับที่จะถึงนี้ พันบวกร้อยนะครับทำได้ห้าหกสี่สามสอง นี่ครับ ตามนี้เลย นะครับแล้วก็ เก่ากับใหม่มาเทียบกัน ขยาย เล็กลงนิดนึง นี่ครับเก่ากับใหม่ แอดลืมเปิดไฟโอ้ จะจบคลิปแล้ว แอดเพิ่งนึกได้ขออภัย เอฟ ซี นะครับ อันนี้ครับอันนี้คือหน่วยเก่า สิบหกกันยายน นะครับ สี่สามสองศูนย์เจ็ด หน่วยใหม่ สิบหกกันยายน ห้าหกสี่สามสองนะครับ ทีนี้มาดูตัวชน นะครับมาดูตัวชน นะครับ มาดูปุ๊บ แวบมาดู นะครับแวบมาดูแวบมาดู ซึ่ง จะให้ เอฟ ซี ได้ชม ที่แอดบอกว่ายังไม่เคยหลุดเลยนะครับงวดนี้มาหลุดซะงั้น อุตส่าห์ชมสูตรตัวเอง <laughs> เอฟ ซี นี่นะครับ เขาไม่เคยหลุดจริงๆนะหน่วยเก่าชนหน่วยใหม่นะครับ นี่ครับ อันนี้หน่วยเก่า หน่วยเก่า สูตรเก่านะครับ ทำได้สี่สามสองศูนย์เจ็ด นะ เอ๊ะแอด จำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย หน่วยบนชนหน่วยบนก็ใช่นี่ สี่สามสองโอ้ใช่ใช่ใช่ สี่สามสองศูนย์เจ็ดนี่ครับสี่สามสองศูนย์เจ็ดนะครับโอ้แอดสับสนเองขออภัย เอฟ ซี ช้าเข้าไปใหญ่นะครับแล้วก็หลักหน่วยใหม่ นี่ครับ หน่วยบนใหม่สูตรสองนะครับทำได้ห้าหกสี่สามสอง นี่ครับห้าหกสี่สามสองนะครับ แล้วก็มาจับชนกันชนที่สามสี่สองนี่ครับ นี่ครับ ก็อยากจะไล่ เอฟ ซี ดู ว่า ว่าเขาเข้าบ่อยเดินดีมาต่อเนื่องนะครับ เข้าบ่อยเดินดีมาต่อเนื่องแต่ว่า งวดที่ผ่านมานี่เขาผิดเฉยเลยนะครับผิดเฉยเลย แอดก็อยากให้เข้านะ แต่ว่า ผิดให้แอดทั้งเอ่อแบบง่าย อุตส่าห์ตั้งใจแอดก็ ซื้อเองด้วย เอฟ ซี ก็ผิดหวังพอสมควร อย่างเช่นเดียวกับพา เอฟ ซี ผิดหวังนั่นแหละนะครับ แอดก็อยากให้เข้าแต่ไม่ยอมเข้า เข้าทุกงวดนะครับ เอฟ ซี เนี่ยดูเนี่ยชนเนี่ยถ้าชน นะครับชนศูนย์เก้าแปดก็มาเข้าเก้าหลักหน่วยเห็นไหมครับ สองสูตรเก่าหน่วยเก่าหน่วยใหม่นี่ครับอันนี้ชนสี่สามสองนะครับ ก็มาเข้า สามหลักหน่วยชนนี่ครับ สายออกกำลังกายไม่เคยผิดหวังเลยเข้าทุกงวดที่แอดบอกนะครับ นี่ครับ อย่างงวดที่สามเนี่ยชนเจ็ดหกห้านะครับก็มาเข้าห้าหลักหน่วย นะครับ งวดที่สี่นี่ชนสามตัวเดียว เอฟ ซี เขาก็ยังมาเข้าสามหลักหน่วยให้เห็นไหม เอฟ ซี แอดจึงบอกว่าเขาเดินดีพอสมควรเลยแหละ นี่ชนสองตัวหกกับเก้าแล้วก็มาเข้า สองหกเนี่ยครับ เข้าทุกงวดสายออกกำลังกายไม่เคยผิดหวังเลยสุดเนี่ย นะครับ แต่มางวดสุดท้ายไม่เข้าซะงั้น นะครับต่อมาก็ชนสี่สามหนึ่งเนี่ยครับ ก็เข้าสองตัวเลยเนี่ยเห็นไหม เอฟ ซี สายออกกำลังกายเนี่ยนะเนื้อเนื้ออะไรรับไปเนี่ยนะครับ ออกสี่แปดหนึ่งเข้าสองตัวต่อไปครับ แปดเจ็ดหกสี่ชนสี่ตัว เข้าแปดหนึ่งตัวนะครับ ต่อไปครับ ชนแปดเจ็ดหกเข้าหกนะครับหลักหน่วย ส่วนมากชนหลักหน่วยเพราะเอาหลักหน่วยมาเทียบชนนะครับ ต่อไปครับชนแปดศูนย์เก้าแปดก็ออกเก้าศูนย์นี่เข้าสองตัวเองละนะครับ เอฟ ซี ต่อไปครับชนศูนย์เก้าแปดเข้าเก้าหนึ่งตัวต่อไปชนหกห้าสามก็เข้าห้าหลักร้อยอันนี้หนีมาเข้าหลักร้อยนะครับก็ถือว่ายังเข้าอยู่ใช้ออกกำลังกายต่อไปครับชนศูนย์กับสาม กลับมาเข้าหลักสิบหลักหน่วยเต็มชุดด้วยนะครับชนเต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ศูนย์สามสองตัวเลย ต่อไปศูนย์เก้าแปดหกนะครับชนหกนะครับตัวเดียวต่อไปศูนย์กับเจ็ดเข้าศูนย์หลักร้อยนะครับเข้าศูนย์หลักร้อย หนึ่งตัวต่อไปครับชนเจ็ดกับสี่ก็เข้าเจ็ดหลักหน่วย ต่อไปครับชนสี่สามหนึ่งนี่คือปัญหาที่แอดบอกว่า เข้าเดินดีมาตลอดร้อยเปอร์เซ็นต์ งวดหกศูนย์หก ผิดเรียบร้อยนะครับ แอดมองว่า สลากสัญจร เอฟ ซี คิดเหมือนแอดไหม สลากสัญจรเนี่ยเขาให้เลขออกตัวไหนก็ได้ประมาณนั้นหรือเปล่า แอดไม่แน่ใจ ก็เลยผิดเพี้ยนจากสูตรที่แอดทำมา เพราะอะไรเพราะสูตรแอดเนี่ยเป็นสูตรระยะยาวนะ เอฟ ซี ทำตั้งแต่งวดปีปลายปีงวดที่แล้ว จนมาถึงงวดปัจจุบันอ่ะยังไม่เคยผิดเลย นะครับ ดังนั้น แอดก็เลยว่ามันตะแมงตะแมงอยู่นะครับ สลากสัญจร ดังนั้นจะบอก เอฟ ซี ว่าถ้าเป็นสลากสัญจร อ่าเบาๆนะครับไม่ต้องไปทุ่มมันแอดก็เตือนตัวเองด้วย ทางวันไหนเป็นสลากสัญจรจำไว้เลย เลขจะออก อ่า ที่เราคาดคิดไม่ถึงเสมอๆนะครับส่วนคนดวงดีก็ถูก ออกยังไงก็ถูกนะครับสำหรับคนดวงดี แอดก็บอกประมาณนั้นแหละ ก็ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี วันนี้ชนหลักหน่วยบนนะครับน้อยที่เขาจะไปหลักร้อยหรือหลักสิบ ส่วนมากจะหน่วยเพราะเอาหน่วยมาชนหน่วยใน เอฟ ซี วันนี้ชนที่สาม สี่ สองหน่วยบน นะครับ ก็ตามนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ เสร็จเรียบร้อยในการรีวิว หลักหน่วยบนสองสูตรชนกัน แล้วก็เอาเทียบชนให้ เอฟ ซี ได้ชมสายออกกำลังกายอย่าลืมอย่าพลาดนะครับแอดเชื่อว่าไม่น่าจะหลุดเป็นงวดที่สอง เพราะเขามาสามตัวเนี่ย ตัวเดียวก็ยังเข้าเลย เอฟ ซี เห็นไหม ตัวเดียวก็ยังเข้าเลยสองตัวเขาก็เข้าหนึ่งตัวตลอดเนี่ย เดินดีมาตลอดงวดนี้สามตัวหลุดเกลี้ยง แอดยังไม่เชื่อเลยว่าหลุดได้ไงนะครับ ดังนั้นสามตัวงวดที่สอง ชนสามตัวงวดที่สองแอดเชื่อว่าไม่น่าจะหลุด แล้วมาหลักหน่วยหนึ่งตัว แอดเชื่ออย่างนั้น นะครับ สามสี่สองเนี่ยมาหลักหน่วยบนหนึ่งตัวแน่นอน นะครับ สุดท้ายนี้ครับขอให้ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมแอดหมุนเซียนมะขามพาโชคสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยหน้าหน้านี้หน้าฝนด้วยรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวงนะครับขับรถขับขี่ปลอดภัยนะครับ ซื้อสลากกินแบ่งก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกท่านทุกคน นะครับทำมาค้าขายก็ขอให้กำไรงามๆนะครับมีเงินเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันนะครับคลิปนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคจงโชคดีมีเงินใช้นะครับสวัสดีครับผม